คุยเรื่องเงินให้ตรงไปตรงมา ทำงานชัด ผลตอบแทนก็ชัดตาม ลัคนาสิงห์วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีกันย์ เสวยภพสอง กดุมภะ งานที่เกี่ยวกับราคา มูลค่า และข้อตกลงรายได้เด่น ทำใบเสนอราคาให้ชัด แล้วลงเงื่อนไขให้ครบ ดาวพุธช่วยให้ต่อรองอย่างมีเหตุผล ฟังอีกฝ่ายแล้วหาจุดลงตัว เรื่องเงิน รายได้ตามผลงาน แต่รายจ่ายจำเป็นก็มาแทรกเป็นระยะระยะ ตรวจเช็ครายจ่ายยิบย่อย แล้วคุมให้อยู่ อย่าให้บานปลาย ความรักใส่ใจคำพูดให้ละมุนจะไม่สะดุดใจกัน สุขภาพ ระวังคอ ปาก ฟัน และการย่อย กินให้เป็นเวลา เคี้ยวให้ช้า สรุป ราคาชัด เงื่อนไขชัด ใจชัด งานทำเงิน